สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมครับ คือเก่าพี่น้องนายตั้งใจคือเก่าครับ มื้อนี้ มาครับมากินข้าวนำกัน ข้าว10 บาทพี่น้องนี่ ซื้อมา ร้านข้างทาง กับข้าวเย็นเฮาเหลืออยู่ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวครับ คือเขาบ่ได้มาไว้เลิกงานมาแล้วก็ ซื้อมากินเลยครับกินคนเดียวเหมือนเดิม เบิ่งครับเมนูมื้อนี้ นี่นำเสนอเลยครับ ย่างพวงนมหมูแล้วก็ไส้หมูเบิ่งพี่น้อง50 บาทครับนี่โอ้ยได้แบบลายเบิ่งผมเทใส่จานเบิ่ง <coughs> เบิ่งครับบ่เบิดกินผู้เดียวครับ กินครับนี่ครับ ผักคุณเลิศ เดี๋ยวครับเก็บถุงก่อนพี่น้อง เบิ่งครับ50 บาทครับนี่
Wow.
เพิ่นขายเป็นชิ้นครับชิ้นละ10 บาท ขายถือแห้งครับพี่น้อง ชิ้นละ10 บาท <coughs> ไอ้ เพิ่นขาย6 ชิ้น50 บาท แถมให้อีกใจดีครับครับแม่ค้าอยู่นี่ แต่ว่า <coughs> น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มนี่ครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเดี๋ยวเรามาชิมมึงครับ ว่ามันสิเป็นจังได ตอนแรกก็ชิมผักอีเลือดนี่ก่อน ใส่ง่ายครับ ชิมมึงน้ำจิ้มครับ โอ้ย น้ำจิ้มหวานพี่น้อง เดี๋ยว ขออยากไปเอาน้ำปลามาเติมอีกก่อนครับ เติมน้ำปลาก่อนครับ มันหวานครับ หวานแห้ง น้ำจิ้ม เผ็ดหวานโพด เดี๋ยว คนๆๆกันครับ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง โอเค มาครับ กินข้าวกินน้ำนำกัน ในยุคที่ โรคโควิดระบาด ออกไปกินข้างนอกได้เขาก็กินในบ้านนะครับ <coughs> หอมใบผักอีเลิศครับ เขาบอกตามแมนแบบ ภูข้าวหรือข้าวทองครับ ห่อเลยพี่น้องห่อเลย ไปภูข้าวหรือข้าวทองมานี่สุดยอดแล้วครับ มันจะสุ่มๆหวานๆ ผักเลือเข้ากันครับ หอม จิ้มนะ ปรุงใหม่แล้ว มันนี้อากาศดีครับ ฝนตก ลมอยากสีหนาวๆ อากาศบ่ฮ้อน วันพระนำพี่น้องมีวันพระนำเบิ่งดวงจันทร์นั่ง กินข้าวเบิ่งดวงจันทร์ครับ ดวงจันทร์แต่ว่า ไอ้ มันจะมีเมฆบังเนาะพี่น้องเนาะ15 ค่ำ บ่ได้เบิ่งปฏิทินครับ เฮ็ดแต่งาน ช่วงนี้ยุคนี้ก็ลำบากพี่น้องเอ้ยอดทนเอาเด้อพี่น้องเด้อ กัดฟันสู้เอาครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปผมว่าผมก็ลำบากคือกัน ผมเฮ็ดงานอีก2 มื้อผมก็หยุดยาวฮอดวันที่30เลย เพราะว่าเพิ่นสั่งให้ปิดเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อ แต่เบิ่งข่าวมื้อนี้ก็ใจชื้นขึ้นครับ ว่ามีถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่ตั๋วเนาะว่ามีผู้ติดเชื้อ35คนว่าซั่น คือ ถ้าถามว่าเพิ่นสิตั๋วก็จักสิตั๋วไปเฮ็ดหยังพี่น้อง เอาความจริงมาเว้ากันโลดเราก็สิได้ระวัง แล้วก็สิได้ป้องกัน แต่เพิ่นคือสิบ่ตั๋วดอก แต่เราก็ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ บางเทื่อบางคนอาการยังบ่ทันได้แสดง ก็ยังบ่ทันได้ไปตรวจก็มี ไว้ใจไผบ่ได้เลยครับตอนนี้ พี่น้อง ผักน้อยเดียวครับเพิ่นให้ ขอเพิ่นหลายกว่านี้อยู่ เพิ่นว่ามันมีน้อยไว้ให้ผู้อื่นกินนำเพิ่นว่า ที่ไปซื้อในละแวกนี้ ตลาดก็บ่มี แล้วก็ ตลาดนัดเขาก็บ่ให้เปิด ก็บ่มีร้านที่สิไปซื้อกับข้าว นี่ก็เป็นร้านที่ เพิ่นมาตั้งขายอยู่หน้าบ้านเพิ่น ผมก็เพิ่งไปเห็น ก็เลยแวะซื้อซอยเพิ่น ก็บ่เชิงว่าแวะซื้อซอยหรอกครับ ผมก็ต้องหาแนวมากินนำนั่นล่ะ เพราะว่าบ่มีแนวกินเดียว มีแต่มาม่าก็เอาไว้นี่ก่อนครับ นี่ครับ พวงนม พวงนมนี่มักครับ หยำมันกุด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 เลย มันบ่เหนียว มันบ่ติดแข้ว นี่ก็กินบ่เบิดหรอกพี่น้องคนเดียวตั้ง50 บาท ครับ สองคาบครับ แรกนี่นะครับมื้อเช้า ตื่นมานึ่งข้าวแล้วครับ <coughs> กินก่อนไปเฮ็ดงานครับ พี่น้องครับ เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสครับ อยู่แต่บ้าน เลิกงานมาก็อยู่บ้าน <coughs> เดี๋ยวก็อ้วนครับ อยู่แล้วก็กิน กินแล้วก็นอน <coughs> ตั้งแต่เพิ่นประกาศเคอร์ฟิวมานี่ เริ่ม 3-4 ทุ่ม ก็ยังบ่ค่อยได้ยินเสียงรถนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็มีประปรายพี่น้อง ที่บ่เชื่อฟังเพิ่น เพิ่นก็จับไปหลายครับ 20 กว่าคน เสียคนละ 40,000 บ่คุ้มเด้อพี่น้องเด้อ สิไปไสมาไสก็คำนวณเวลาดีๆครับ ฟ้าวไปฟ้าวมาก่อน 4 ทุ่ม ช่วงนี้ช่วงฝนตกใหม่ ไต่กบไต่อึ่งกัน ระวังนำเด้อพี่น้อง เพิ่นจับครับ ออกไต่กบไต่อึ่ง 3-4 ทุ่มต้องฟ้าวไปฟ้าวมา เบิดหันกับถ้าไปไต่แล้วก็บ่ต้องกลับเฮือนครับนอนอยู่เถียงอยู่ไร่อยู่นาเอาโลด อย่าให้เพิ่นเห็น เพราะว่าถ้าหลัง4 ทุ่มแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นจับ ผมว่า ต้องเบิ่งเจตนานำเนาะพี่น้องเนาะ คือ เฮาอยู่แต่บ้านรายได้บ่มีอาหารบ่มี ในกรณีที่ออกไปหาอาหารแนวนี้ผมว่าน่าสิละเว้นได้ เพราะว่าการไปไต่กบไต่เขียดมันบ่ได้จับกันไปเป็นกลุ่ม ไป4 คนก็จริงแต่มันไปไผไปมันครับ ก็น่าสิอารมณ์อร่วยในจุดนี้นำแน่ เขาตั้งวงกินเหล้า ตั้งวงนั่นตั้งวงนี้ที่มัน บ่เกิดประโยชน์จับเนี่ยก็สิบ่ว่ากันอันนี้ไปไต่กบไต่เขียดหาแนวอยากแนวกินมาสู่คนในครอบครัวกิน ยุคแนวเนี่ย เฮาสิไปซื้ออย่างเดียวก็บ่ไหวครับ รายได้บ่มีมีแต่รายจ่าย เฮาสิเอาไสพอหากินได้ก็หากินไปก่อนคนเฮาอีสานเฮา แต่ว่า เจ้านายเนาะเพิ่นก็มีแต่อยากได้ ก็มีแต่อยากสิจับ ก็บ่ว่ากันครับเฮ็ดตามหน้าที่ <coughs> ครับ บ่เบิดพี่น้องอิ่มแล้ว สำหรับผมมื้อนี้เดี๋ยวนี่ เพิ่นก็สิเก็บไว้กินมื้อเช้า ข้าวก็สิเก็บไว้อุ่น สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจกับ วันพระเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแรงให้โชคให้มานแล้วก็ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ มักนายตั้งใจกดติดตามไปนำด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปพี่น้อง